สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ก็มาพบกับช่อง thip channel เนาะ ซึ่งในคลิปนี้ทิพย์จะพาทุกคนไปเบิ่งการตึกสะดุ้งเนาะ เห็นน้องสาวโทรมาบอกว่า อยากไปเบิ่งบ่ แม่ตึกสะดุ้งได้หลายๆ เนาะ ว่าซั่น ถืกปลาดีๆ เนาะ ก็เลยแบบว่าหากะแล้วเวียกเนาะพี่น้อง ก็เลยแบบว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการตึกสะดุ้งเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด อยู่ที่หาดน้ำปั่นเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือข้าวนาในปัจจุบันเนาะ ข้าวนาเฮาก็จะอยู่ข้างฟากฮั้วเบื้องนั้น ส่วนเบื้องนี้เป็นนาสไตล์เนาะ แล้วก็อันนี้คะนองขาดเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นกำลังแบบว่าอันนั้นนะ สิปานคะนองบ่ หรือว่าโต่งปลาเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เฮ็ดหยัง โต่งวะ มีปลาบ่ <laughs> ขาด ปะโถ สี่รถไถก็จักเต็มบ่นี่นะ พอสไตล์เนาะทุกคน น้องลูก <laughs> น้องลูกก็ได้ปานใหม่นะพี่ บัดนี้เฮาก็สิย่างไปหาแม่ทิพย์เนาะ แต่ว่ามันก็สิใช้เวลาย่างไปประมาณ 4-5 นาทีเนาะพี่น้อง อยู่บ่อนพะลานหิน ตอนนั้นทิพย์เคยไป แต่ว่าไปตอนกลางคืนมันจะมืดๆ เนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปตอนอยากค่ำๆ <laughs> มันสิเป็นจั่งใด ปกติแต่ก่อนนะ ถ้าแบบฝนตกแล้วก็สิมักหลิ้นแบบว่าไปหลิ้นน้ำเนาะ งามๆ แต่ว่าตอนนี้ฝนน่าจะตกหลาย น้ำน่าจะแห้งเนาะพี่น้อง ทางไป <laughs> อึ๊บ เนี่ย พี่น้องได้ยินเสียงน้ำไหลบ่เนาะ นี่ แม่กำลังตึกสะดุ้ง ว้าว มีจักคนนี่ ได้บ่แม่ ได้บ่ หากะมา และพี่น้อง อันนี้ก็คือพะลานหินเนาะ จะมีอยู่สองหม่องเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือพะลานหินลุ่มหรือว่าพะลานหินน้อยเนาะ แล้วก็อยู่พู้น อยู่เทิงไปพู้นก็จะมีคนตึกสะดุ้งคือกัน เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่ก่อนว่าสิได้บ่ ลงพี่น้อง <laughs> สิไปทางนี้แม่ เบิ่งดู ลุ้น ใส่ อุ้ย บ่ได้มี ใส่ว่าได้ ใส่ ใส่ซะ
เก็บเอามือโถงเลยเด้
ได้หลายฮะ เออ เอามาส่งเทื่อนึงเลย มาเทื่อทองบ่ได้เนาะ เลยส่งเนาะ อ่ะ ได้หลายแล้วแม่นบ่นี่นะ เออ จักบาทแล้วตอนนี้ เออ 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 มันได้หลาย อันนี้จักบาทแล้วในถุงนี่
เนาะ 4-5 บาทเลย
เออ 4-5 บาท เนาะพี่น้อง บรรยากาศ เทื่อก่อนทิพย์มาถ่าย ถ่ายตอนกลางคืนแล้วมันบ่เห็นเนาะ ได้บ่ บ่ถืกแล้ว <laughs> เบิ่งดู อันนี้เด้ ถืกเทื่อที่ 1 แล้วมัน โอ้ แสดงว่า
ของแท้ ของแท้
เออ ต้องตึกอยู่แคมมัน เออ ทางพี้จึงถืกเนาะ
ป้ามันสูงเด้
เออ นี่ได้ แสดงว่าอยู่พี้ถืกนี่ ส่ำนี้ก็ถืกแล้วนี่ เอ้า คือบ่ใส่อันนั้น คือใส่ถุงยางเอาซะ ไอ้สุ
อ้าว บ่ได้ แต่อยู่คนละหม่อง
เออ
ใส่แล้วบ่ ใส่แล้วบ่
ใส่โลด แม่ค้าอยู่ตลาดเนาะ มื้อนี้ถือว่าบ่ได้ซื้อแนวกินมาหาอยู่พี้
หาเงินบ่ได้ หาเงินบ่ได้
เออ <laughs> เล่นน้ำ ปานทิพย์แต่ก่อนเนาะ ยามหน้าแล้วหน้านี่มาโดดนี่แหละ แต่เก่า นี่คือวังน้อยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปวังเทิงเนาะ อยู่เทิงก็มีคนตึกสะดุ้ง วังเทิงน่าจะได้หลายกว่า เพราะว่าน้ำบ่แห้งเท่าวังน้อยเนาะ นี่ตอนนี้พี่น้องเฮาก็มาฮอดวังใหญ่อะเนาะ วังใหญ่หรือว่าวังเทิง นี่มื้อหน้าบ่ได้มาเฮ็ดปิกนิกกินข้าวอยู่นี่ เผาปลาเนาะ เผาปลาจ้ำแจ่ว ถืกบ่ บ่ถืกบ่ เบิ่งเนาะ เพิ่นว่าบ่ถืกว่าซั่น ฮะ บ่ถืกบ่ เออ บ่ถืกเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะว่า อานา เพิ่นได้หลายปานใดเนาะ แต่ว่าย่านมันมืดเนาะพี่น้อง ใส่ โอ้ อีหยังอันนี้ ปลาค่อ โอ้ ได้ปลาใหญ่เนาะ อยู่ลุ่มผาได้ปลาซิวน้อย
ปลาซิวว่าละได้
มาโดนแล้วบ่ โอ้ นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศยามค่ำๆ หึ เออ บ่ได้เมือเลยอยู่พี้ แม่นละ มาอยู่พี้เลย โอ้ ยกแป๊บเดียว แป๊บเดียวเนาะ ฮะ บ่ โอ้ย ยังบ่ถืก อีแม่ก็ขึ้นมาพี้ละ
ห่างก็มีแต่ถืก
อีแม่สะดุ้งหน่อย
ปลาซิวน่ะมันหลอดเบิด คอยลังบ่ถืก
เออ
ปลาซิวมันหลอดเบิด
สะดุ้งถี่เนาะของอีแม่ อันนี้ของอันนี้อีแม่นี่สะดุ้งห่างบ่ โอ้ ได้ตัวใหญ่ เออ มันเกี่ยวกับสะดุ้งเนาะ
ได้เอามาส่งนะ โตนะ มันก็ได้ก้าง
มาส่งเทื่อนึง
เอามาส่งตัวนึง อันนึงก็ตึกไม้
เออ อันนี้ก็มีแม่ เออ ก็ได้อยู่เด้เนาะ
พวกตึกไม้
โอ้ พอดีอุกินมื้อแลง <laughs> พอดีได้อุซะนะ โอ้ มันผ่านตีนอยู่ได้ปลานี่
แข็งหน่อยเฮ้ย มันบ่
เออ
ก็ได้หามันน้อย
เออ ทิพย์ก็อยากลองแบบว่าตึกเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> บ่อยากย่อเนาะ เดี๋ยวมันจะผิดแพอีกพี่น้อง เบิ่งซื่อๆ เนาะ แต่ว่าบ่อนพะลานหินนี่นะแม่น ถ้าแบบยามแต่เก่าเนาะ พากันแบบดำนาแล้วนี่ โอ้ย มาในนี้ตลอด มันจะม่วนเนาะพี่น้อง แบบอันน่ะ อีหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าบ่อนที่มันไหลลง มันเป็นแบบนูนๆ หั้นนะ มักจะเอาหัวเข้าไปเนาะ เอาหัวเข้าไปแล้วก็แบบว่าบ่ต้องออกมาก็ได้เนาะ เพราะว่ามันจะหายใจในหั้นได้เลย เพราะว่ามันอยู่ในมันจะเป็นผงเนาะ คักๆ แต่ถ้าแบบทิพย์บ่คาว่าบาทิพย์มันยังบ่ดีคัก โอ้ สิหลิ้น เห็นทีมงานชวนมาหลิ้นอยู่ แต่ว่ายังบ่ได้ทันได้มาเทื่อเนาะพี่น้อง บางเทื่อมื้อหน้าเฮ็ดแบบว่าอาหารมาปิกนิกกินข้าวอยู่นี่ก็น่าจะโอเคเนาะ บรรยากาศธรรมชาติ เอาปลาอยู่นี่แล้วก็ไปอุกินเลยเนาะ เหมือนตัวเดียว ได้ตัวเดียวขอรอ มาแม่ โอ้ย เสียวนำแม่เนาะ เพิ่นย่างไปนะ ทิพย์ไปบ่ได้ดอกเนาะแม่ ย้าน ตอนนั้นเคยพาหลานลง เสียวท่า เสียวแทนขนาด เพิ่นก็บ่ลงทางพุ้นเอาเนาะ เนี่ย เพื่อสิข้ามได้ ตอนนั้นเคยมาถ่ายคลิปเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามาจับปลาตอนกลางคืนเนาะพี่น้อง ตอนกลางคืนปลาจะขึ้น พุ้นแม่ไปฮอดพุ้นแล้ว ตอนนี้มาอีกหนึ่ง <laughs> แต่ว่าปลาบ่ค่อยถืกปานใด ตอนนี้ทิพย์กำลังนั่งแนมเบิ่งกุ้งอยู่เนาะ มินมิน เบิ่งกุ้งดูมันขึ้นมาแล้วยัง เมื่อกี้แม่ทิพย์เห็นกุ้งขึ้นมาแล้วเนาะ กุ้งขึ้นมาแบบตามแคมแม่น้ำจังซี้นะพี่น้อง เบิ่งดู เห็นบ่ มันจะลอยมาแถวนี้ กุ้ง <laughs> นั่งอยู่นี่ ไอ้สุกเจ้ากะสิข้ามไปฝั่งนั้นหวา บ่คือสิบ่ไปเนาะ ตอนนี้แม่ย่างกลับมาคืนแล้วเนาะพี่น้อง มันบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> บ่คือตอนแรก ตอนแรกมาตึกได้ดีเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเริ่มแบบบ่อยากได้แล้ว น่าจะแม่นน้ำเริ่มห่วยแล้วเนาะ <laughs> ทิพย์บ่เคยตึกสะดุ้งจักเทื่อแต่เกิดมา แต่ว่าเคยไปเบิ่งคนอื่นตึกนี่เคยอยู่ แต่ว่าตั้งไปตึกแท้ๆ นี่บ่เคยเนาะ พู้นไปบ่อนมันเป็นอันคุ้มหั่น คักนะ <laughs> น้ำเป็นตาหลิ้นเด้พี่น้อง แต่ว่ามันเย็นเนาะ มันสิหนาว นี่ มื้อหน้าเดี๋ยวจะมากินข้าวอยู่นี่ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> จั่งสิคัก บ่เคยมากินข้าวอยู่นี่จักเทื่อ นี่ก็อยากมืดแล้วเนาะพี่น้อง แม่รีบลงมาวังน้อยคือเก่าเนาะ ยังบ่ยอมแพ้ หลังจากแบบขึ้นไปเทิงละบ่ได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว แล้วก็คือตอนนั้นทิพย์มากับแม่ ว้าย มากับแม่ตอนกลางคืนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาเอากุ้งเนาะ นี่กุ้งไป ป้า นี่ เออ ป้า ปะโถ พี่น้อง กุ้งพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ป้า นี่พี่น้อง ลายนี่มึงดูทราย ป้า พี่นะ เป็นทรายขึ้นมา หยามๆ พี่นะ เออ มึงดูนี่ <laughs> พี่นะ อันนี้ก็แม่นนี่ เนาะ ตอนนี้แบบมันค่ำนะ เดี๋ยวทิพย์สิลอง ป้า พี่ลายนี่แม่ พี่ นี่ มึงดูนี่แม่นมันนี่ นี่พี่น้อง เนี่ย เออ นี่พี่นะ ป้า พี่นะแม่ ลายอีหลีนี่นะ เนี่ย ลอยน้ำขึ้น <laughs> พี่ป้า มา โอ้ ไหลมันเลย มา เออ เอา
เอา กวาด เอา กวาด จับดึงไป กวาดลง ไหลลง
เบิ่ง ไหลลงมาดิ โอ้ย มันไปทั้งพี มันออกทั้งพี โอ้ย มันออกทั้งพี เออ กุ้ง ป้า หลายๆ เด้ มันสิบ่รอดเนาะบ่ล่ะนี่ ลองย่อเบิ่งดูแม่ ดู เข้าบ่ โอ้ เข้า เข้า เข้าอยู่ เข้าอยู่พี่น้อง นี่เด้
เห็นปะ
เออ เข้า
เนาะ ลงก่อน
เอาจุ่มลงน้ำหั่น มันจึงตกลงไว้ เออ เข้าอยู่เนาะ ได้อยู่ แสดงว่าแยงนี่มันถี่อยู่เนาะ
มีแต่กุ้ง
มีแต่งามๆ ทิพย์อยากเลี้ยงอยู่ได้พี่น้อง กุ้งฝอยนี่ แต่ว่ายังบ่มีวิธีเลี้ยงเนาะ ป้าแม่อยู่ตีนนี่พี่แม่ ยังอยู่ ยังอยู่ นี่นะ
อันนี้มันขึ้นบัดนี้
นี่นะ ตอนนี้จับได้ปะนี่ ไปแล้ว
มันก็ขึ้นใหม่
ไปแล้ว <laughs> อยู่แถวนี้หลายๆ มื้อตะกี้นี่ ป้า นี่ นี่ โอ้ หลายอีหลี แต่ว่าจับบ่ได้ นี่ ใช่เลย ขึ้นมาแต่ตอนนี้
ถ้ามาจะกินแรกนะ มาเอานะ
ตอนนั้นมากับแม่ก็ตอนกลางคืนเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็พากันกลับมาแล้วพี่น้อง ได้หลายขึ้นตื่มบ่ ได้ส่ำเก่า
ลื่นหน่อยหนึ่ง
ลื่นหน่อยหนึ่ง <laughs> กลับมาเลยเนาะพี่น้อง เอาภาพบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันนะ ไปเบิ่งเพิ่นตึกมา เดี๋ยวไปเบิ่งโตอยู่เฮือนว่าอีแม่เพิ่นได้หลายปานใด โอ้ หรือว่าเขาเฮ็ดกินแล้วบ่เนาะ กะซั่นกะคลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับตอนนี้ บ๊ายบาย <laughs> โอ้ย เขาหน้ากำลังงามพี่น้อง เสียงเขียดจะหน้าห้องอะ
นี่ป้องไว้นี่
ฮะ
ความมันนี่ก็ได้
สิไปอีกบ่มื้อแลง โอ้ ของแม่หนูบ่